หลายๆอืมอยู่ดีมีแห้งมายามในเด้อ
ครับผม
<laughs> มายามในเด้อจังสิมีแนวฝากเอฟ
เอฟซีทุกๆคนนะแม่เนาะ
ซี ทุกๆคน
เอฟ ซีแสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านนะ
แม่เออเออแม่แม่ของน้องเคสน้องตุ้ยทุกทุกคนนี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้เป็นมื้อ วันไลฟ์สดในตะไลฟ์ครั้งที่สามสิบสามคืนที่สองครับพี่น้อง ก็ได้มาเฮ็ดมาไล่คือเก่าแล้วครับผมมาทำอะไรนะครับเนาะแล้วก็หลักการยายทวดโทรให้ช่างน้อยไปเฮ็ดหยัง นะครับเนาะอันเพิ่นโทรมาหาช่างน้อยด่วนเลยครับพี่น้องสิได้เข้าไปหายายทวดนะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นไปติดตามชมกันว่าคุณยายทวดชาแนลนี่โทรให้ช่างน้อยไปเฮ็ดหยังแล้วก็ชมบรรยากาศการเทมาไล่นะครับเนาะว่าที่พวงใหญ่พวงงามส่ำไหนเป็นท้องไผพี่น้องพี่น้องเนาะคอยติดตามพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องวันนี้ คือเก่าเลยพี่น้องวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สิบสอง เหมือนเดิมพี่น้องเทียบมาได้ ก็คือเก่า ทักทาย เอฟ ซีนั่นนะ คุมคุมของอะไร
สวัสดีค่ะ
ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดครั้งนี้พี่น้อง ตั้งหน้าตั้งตาเร่งย่างดีเร็วกว่านี้
ค่ะ
ย่างบ่งามเป็นบ่ มาไล่อีกพี่น้องมาไล่มาไล่อีกแล้วครับผมมีมาไล่มาด่วนครับผมมาไล่ด่วน
บ่โป่งไปไหนแล้ว
แล้วแต่ เอาแบบว่าให้สวยๆก็พอแล้ว เมื่อกี้ยายทวดก็โทรมาหาซากหน่อยพี่น้องเมื่อกี้นี่มีภารกิจอย่างโน้นยายทวดเจ้าหน่อยสิเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวผมอัดคลิปตัวเดียวที่เดี๋ยวเขาไปหาครับผม สักหน่อยมาหายายทวดเนี่ยเพิ่นว่าก็เลยครับผมสำหรับเดี๋ยวผมอัดคลิปดิแป๊บนึงได้ย้ายซั่นดอก เดี๋ยวเขาไปหาเรา เก็บคลิปอะไรพี่น้อง <laughs> สวยงามมาก โอ้เฮ็ดของเสมอ ทำคลิปอะไรจะได้เข้าไปหายายทวด ยินว่ายินเกี่ยวว่ากับเขาเนี่ยพี่น้องว่าที่เอาเขาเขายังล่ะ ข้าวสารหรือเขายังนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวโทรหาเราอยู่ดอกเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวอัดคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหายายทวด ว่า เฮ็ดหยังสินะครับ ครับบ่ได้ก็ ก็หลายอยู่พี่น้องกับเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่เป็นมื้อสุดท้ายเนาะไลฟ์สดก็บ่หลายปานใดเนาะ เมื่อวานจังหลายครั้งพี่น้องวัน วันหลายหลาย ทำอะไรก็คล้องเหมือนเดิมมาไล่อ่าเต้ยรังสิมันก็อยู่ในห้องอีกครับผมเต้ยรังสิมันอยู่ในบ้านพักด้วยนะครับก็สิได้ขึ้นไปเอาคือเก่า มาไล่ต้าแก้มนะครับเนาะ ขึ้นไล่สดแล้วก็พากินพากันกินเนื้อพี่น้องตาบดาดคลิปไป บาดแพ้วมันซื้อเนื้อมาไว้ให้ทีมงานซอยจำซอยจุพี่น้อง ลาบ ครับพี่น้องมาเบิ่งมาไล่พี่น้องมาไล่พวงใหญ่พวงนี้เป็นของใครพี่น้องละ แอนแอนแอน ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับเนาะครับผม งามพี่น้องงามพวกนี้งามงาม เสร็จแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวเก็บงานนิดนึง
ยกขึ้นให้เบิ่ง เอฟ ซี ให้เบิ่งนะโอเคเรียบร้อยครับผม เอาเบิ่งพี่น้องละ งามพี่น้องครับพูดเลยงามพี่น้องละ แทนแทนแทน โอ้ ครับผม พวงใหญ่พวงนี้เป็นของใครเนาะพี่น้องพี่น้องรุ่นดู ให้พี่น้องรุ่นในใจด้วยครับเด้อไว้เป็นของไผ่ครับผม แต่ผมจะบอกไว้เป็นของไผ่นะครับเนาะ พี่น้องรุ่นเท่ากันครับ สายแล้วก็เอาเป็น เป็นเงินเป็นสายนะครับเพราะว่าจังคล้องข้อเรียบดีครับผม นะผม โอเคพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้ครับผมมื้อนี้เฮ็ดคลิป เนี่ยไล่ครับผมให้ตัดที่เป็นนะตึ๊ดๆๆนะเก็บงานจังหน่อย เราเราเราไล่เก็บงานพี่น้อง นะครับทั้งเงา แล้วแล้วนะครับเนาะ เสร็จแล้วนะครับ พวงมาลัยพวกนี้เป็นของอันพี่หนิงทินกรพี่น้อง พวงมาลัยพวกนี้เป็นของทิศหนิงทินกรนะครับเนาะเอิดทิศซะก่อนพี่น้องเพราะว่าเพิ่นซื้อมาใหม่นะครับเนาะ ลืมประจำผมนะมิจะเอิ้นพี่หนิงพี่หนิงนะเคยเอิ้นติดปากนะครับเนาะ ทิศหนิงทินกร ครับผมของอายไส้เพิ่นนะครับเนาะมาแรงเสร็จเดี๋ยวไปคล้องให้เพิ่น มาลัย เอิ้นเจ้าหน่อย เก็บงานเดี๋ยวก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง มาลัยในตะไลครั้งที่สามสิบสาม ว่าครั้งนี้เราเข้าไล่ไล่อยู่สามมือพี่น้องไล่สามวันเลยมาไล่หล่นหลามเพื่อเก่าเลยพี่น้องมาไล่หลายแห่ง โอเคเรียบร้อยนะครับเนาะโอเคครับผม ครับผมเนี่ยครับพี่น้องภารกิจด่วนจากยายทวดนะครับเนาะ สีเข่าเอาเขาว่าลุงสี <laughs> ไอ้พ่อลุงครับสีให้กันละพี่น้อง <laughs> กระจาดด้วยพ่อลุงกัน เอาจักสอบไปก่อน เอาไปสีอะไรบ้างโอเค สีข้าวเจ้าหกสอบพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวอีกสี่สอบเป็นสิบสอบครับผม สีเข่าไว้ให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์กินพี่น้องนี่นี่ เพราะว่าเราจะไลฟ์สดตลอดพี่น้องเนาะ ยายทวดมีคำสั่งด่วนโทรหาสร้างน้อย ก็เลย ได้เข้าไปให้เอามาสีครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวพี่น้องเนี่ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวหน้ายายทวดเดี๋ยวที่เพิ่นตากไว้อยู่ข้างๆบ้านเพิ่นนะพี่น้อง ที่ยายทวดเพิ่นเอามาตากไว้แล้วเพิ่นก็ใส่สอบไปไว้ลงสีเฮียนประกัน ท่านหน่อยเอามาสีโยเฮียนอยู่เฮียครับผมอยู่ลงสีครับพี่น้อง เจ้าโดนเจ้าออกกันเด้อเด้อ เจ้าท้ายไป เออ ที่เราเจ้าตั้งไว้รถ คำข้าวเลี้ยงคำนู้นเนาะ ได้ดอกเดี๋ยวจะมาเอามาเลี้ยง ครับพี่น้องเดี๋ยวสิได้เอาเขาเป็นลูกสีนะครับเนาะให้เพิ่นกัน ปฏิทิเขาไปบ้านพักแค่ทานให้นี่ช่วยกันครับผมไลฟ์สดมาแรงพี่น้องไลฟ์สดตอนเย็นนี้อันไอ้พระเอกใหญ่ไม้ไทยมาครับมื้อนี้ครับพี่น้องพระเอกใหญ่ไม้ไทยมา โอ้ลมมีบีพี่น้องนะ ลมมีบีเลย ครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้ไป เฮ็ดมาไล่ต่อพี่น้องมานี่ทำอะไรต่อนะครับเนาะ ไปถ่ายบรรยากาศเฮ็ดมาไล่ให้ศิลปินครับผม ไลฟ์สดวันนี้ไหมไทยใจไม้ไม้ไทยพระเอกใหญ่ไม้ไทยมาพี่น้องวันนี้ พี่น้องปะ พี่น้องมาไลฟ์พวกที่สองครับผม มาไลฟ์พวกที่สอง นี่ครับผม เก็บไปเรื่อยๆครับผม เราหลุดนะพี่น้องเป็นห้องไผ่ครับพี่น้องห้องนี้ เราลุ้นเดี๋ยวเสร็จรอบสุดท้ายเดี๋ยวผมจะแจ้งบาห้องไผ่ด้วยพี่น้องเด้อครับผม โอ้สวยงามอลังการมาไล่แบบว่ามาเข้ามาเรื่อยๆนะพี่น้องเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะ มาไล่เพราะว่า เอฟ ซี มันส่งมาแล้วก็รวบรวมมาโอนมาทีเดียวนะครับผม นี่พวงหนึ่งครับผมพวงหนึ่ง ออกมาจากงามสันได้พี่น้องจะเป็นสีอะไรจะเป็นสีปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะมาต่อกันพี่น้องมันรอลุ้นนะครับว่าที่ออกมางามสันได้ครับพี่น้อง จ้าจ้าเจ้าคำแล้วครับคำแล้ว
มาหลอบคำ
มาหลบคำพี่น้อง ก็จะได้ไปแลกกันน้ำยายทวดพี่น้องนะแลกกับยายทวดชาแนล เมื่อกี้เดี๋ยวก็เอาเขาไปซีเพิ่นครับผม เอาเขาไปซียายทวด เอาข้าวไปสีให้ยายทวดแล้วก็มาทำอะไรอีกหนึ่งพวงครับผม มาอะไรอีกหนึ่งพวง พวงนี้จะเป็นของใครรอรุ่นรอชมนะครับเด้อ ทีมงานไหมไทยกับบ่ฮอดตะบายไปแล้วพี่น้องเพิ่นเพิ่นกำลังสอบอยู่ครับผม เพิ่นกำลังซ้อม ซ้อมให้แบบว่าให้มันได้เป๊ะๆครับผม กำลังซ้อมนู่นนี่นั่นกันอยู่ เดี๋ยวมาแลงสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแบบเก่าเลยพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้ดูเหมือนเดิม ก็ต้องคอยติดจังซี่พี่น้องเฮาติดแท่งบ่ได้เพราะมันสิบ่งาม อันเฮาติดเร็วมันสิแบบว่าสิเบี้ยวไปเบี้ยวมาแล้วครับผม เดี๋ยวโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปแลกกันครับของของกับยายทวดก่อนพี่น้องเพราะมันขาดอีกหลายพันอยู่ครับผมเดี๋ยวมาเติมใส่พวกนี้นะครับเนาะ เราเหลือเราชมนะพี่น้องเด้อให้กำลังใจส่องซ้ำนะครับเพื่อนนั่นได้ครับผม ครับพี่น้องสุดยอดยายทวดชาแนลนะครับเนาะยายทวดเพิ่น ย่านทีมงานบ่ได้กินข้าวพี่น้องเพิ่นสีให้เต็มรถอยู่พี่น้องละคุณ ยายทวดเป็นห่วงทีมงานพี่น้องละ มื้อนี้มีพระเอกใหญ่มาพระเอกใหญ่ไหมไทยมาสร้างน้อย สีเขาไปให้ทีมงานเพิ่นแนวท่านมีตะโกจักขาจากคนนี้พี่น้องนะโอ้สุดยอดยายทวดเพิ่นเป็นห่วงลูกหลานพี่น้อง แล้วคุณ เต็มรถอยู่พี่น้องนะ สิบสอบครับผม ข้าวเหนียวสี่ ข้าวเจ้าหกครับผมนี่แหละครับผม สีเรียบร้อยแล้วครับผมจะได้เอาไปให้ยายทวดครับผมเพิ่นถ่ายอยู่เฮียนของเขต ถ่ายอยู่เฮียนบ้านหลังสีแหล่ๆนะครับเนาะ นี่ครับผม สีเขาใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ ใหม่ๆเลย ครับผม วันนี้ก็ทีหนึ่งเขาไม่แหละสู้ทีมงานพระเอกใหญ่ไหมไทยเพิ่นกินครับพี่น้องแรง ไทยทั้งนี้เฮียนกะ เฮ็ดมาไล่อยู่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งมาไล่เพิ่นฮอดใช่แล้วไปดูมาไล่ถึงไหนแล้วนะครับเนาะ มาไล่ถึงไหนแล้วเนาะสวัสดีครับน้องอ้อม
สวัสดีค่ะ
หาเสร็จแล้วครับ <laughs> โอ้พี่น้องพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กันแล้วพี่น้องกันแล้ว ให้
สวัสดีค่ะคุณนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องแล้วคุณนะสวัสดีค่ะคุณนะ เออเสื้อค่ะ <laughs> เออกหลายแล้วเสือมันการ์ตูนเนี่ยพี่น้องนอกมันการ์ตูนหาเลยดิว่าก็แม่เฮ็ด ธุระอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาเข่าไปให้ยายทวดกันเด้อเดี๋ยวเชิญจังเฮ็ดอันนี้เดี๋ยวให้เป็นน้องออมเฮ็ดมาไล่ถ่ายอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวแบบเอาอันเขาไปให้ยายทวดก่อน เดี๋ยวจะได้เอาเขาไปให้เพิ่น ให้ทีมงานพระเอกใหญ่เพิ่นกินนะครับเนาะทีมงานแสงทองฟินแลนด์เฮากันนะครับผมกับทีมงานทุกๆคนอ่ะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นว่าสีไว้ให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์กินคือว่าหนึ่งถ้าเพิ่นไลฟ์สดแขกรับเชิญนู่นนี่นั่นมาจังซี่นะพี่น้องสุดยอดยายทวดชาแนลเฮา โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาต ไปเอาของไปส่งยายทวดก่อนพบกันในบัตรยายทวดครับผม ครับผมพี่น้องมาฮอดแล้วครับผมมาถึงบ้านยายทวดแล้วนะครับเนาะ บ้านน้องเคสด้านยายทวดบ้านที่แหล่ๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของไปให้นั่งยกไปสอบดูกันว่าเพิ่นจะไปใส่ ว่าเราเสียให้เร็วครับเอาไว้ข้างในเถอะเถอะบ่ยาย
แกนั่นแกนั่น
อ๋อสวัสสวัสดีครับยายทวด
สวัสดีค่ะ
<laughs> แบบด่วนยายทวดแบบด่วน
มื้อ มื้อนี้สร้างหน่อยไปสีเขาให้เขาเจ้าเขาเนี้ยลูกนั่น
อันนี้ข้าวเหนียวผมเคี่ยวมาอยู่ในข้าวเหนียว
เออเออนั่นละเออทำนั่นละเออแกนั่นสุกน้ำออกไป
ครับผม ครับผมเดี๋ยวคุยกับยายทวดกันจะเข้า
เอ้ยเจ็บแอวเนาะก็นอนลง
<laughs> นั่นรถยายเขาอย่าง
เออมื้อนี้ กะ ได้ความเมตตากรุณาจากสร้างหน่อย
ครับผม
ที่เพิ่นมีความเมตตาต่อยายทวด
ครับ โทรเลยหาผมตลอดผู้ช่วยตลอด
เออลำบากสีเขาเด้อค่ะฉันนี่มีงานตลอดลูกฉันนั่นแต่ว่าฉันสีเขาบ่ทันคนมันหลายเกือบร้อยชีวิตผุนพี่น้องเอ้ย
แมน แมนทีมงานเท่าไหร่ด้วยแม่เนาะ ครับ ครับมันนี้กับทีมงาน
ยายเฒ่าๆเออ
ครับผม
ยายเฒ่าๆนี่ลำบากนำเขา อันเอิ้นลูกเขยลูกเขยก็มีธุรกิจขายโรงสี
แม่ว่าธุรกิจเพิ่นเย็บประเทศลูกสี
หลานสาวก็ขายโรงสีโลดบ่มีผู้ใส่โลดสิให้เอาพอดีสร้างน้อยมาเว้าว่าสมจะเอาไปสีให้ดอกแม่โอ้ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อล่ะเด้อให้มันให้ยืนให้ร่ำให้รวย
แมน ครับผม
อืมอยู่ดีมีแห้งความเจ็บความไข้ก็อย่าให้มันมี
ซอยกันนะยายเนาะ ครับสาธุ
ซอยกันซึ่งกันและกันก็จะเป็นบุญคุณต่อเจ้าเนาะล่ะเนาะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวยายเดี๋ยวผมจะได้คนเข้ามาก่อนยาย
เออ จ้าเอาไปขนลูกไปขนเออ
โอเคครับผมจะคู่นะครับเด้อ ครับพี่น้องคนเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับผมคนมาให้ยายทวดชาแนลครับผมบ้านนังเคียดบ้านลังซีแหละครับผมไปได้พี่น้องกินลงไปพี่น้องทีมงานเฮาบัดนี้บักหลายเขา <laughs> นายายทวดละ
เครียดหลาย
<laughs> ครับพี่น้อง
ถึง ศูนย์
มาหายายทวดนะครับผมยายทวดจะปิดคลิปแล้วฝากคลิปอันถึงอัน เอฟ ซี นะพี่ยายทวด
เอออันกับอันเป็นยังไงก็ขออัน ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่เบิ่งแง่งน้องเคสและตุ้ยนั่น
ครับผม
อันผู้ขาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆอืมอยู่ดีมีแห้งมายามในเด้อ
ครับผม
<laughs> มายามในเด้อจังสิมีแนวฝากเอฟ
เอฟซีทุกๆคนนะแม่เนาะ
ซี ทุกๆคน
เอฟ ซี สายข้องทีมงานทุกๆท่านนะ
แม่เออเออแม่แม่ของน้องเคสน้องตุ้ยทุกทุกคนนี่ อันอาจจะลูกหลานอาจจะเว้าบ่คล่องบ่ถึงใจยายทวดก็ขอโทษขออภัยแทนหลานเด้อค่ะเด้ออันใด เอฟ ซี ให้อันดีเบิดผู้ขาบ่เคยได้ ก็ได้นะผู้หลาเราอ่อนผู้ขาอ่อนซ้อน
แมน ครับผม
ว่า อืมอ่ะ
โอเคแล้วครับเนาะ
อ่าแล้วก็อยู่ดีมีแห้งเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ได้ให้มันให้ยืนให้ร่ำให้รวยเด้อ
ครับปีใหม่พอดีถือโอกาสปีใหม่ย้ายย้ายอ่อนอวยพรให้
ให้มาเออ เออ
เอฟ ซี ยายเนาะ
เอออันจังไดกับปีใหม่จะอวยพรใหม่ปีนี้สิเดี๋ยวนี้ขอขอขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นมั่นเพิ่นยืนเพิ่นให้ลูกให้หลานมาซ้ำนี่ขอให้เพิ่นเป็นไรเป็นโกดเป็นล้านหมดเด้อค่ะเด้อเฮ็ดใดก็ให้เด้อมันหมานเด้อสาธุ
ครับผมโอเคครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวชัดได้ก็จะได้กลับไปบ้านเตรียมของเตรียมหยังเขาสำนักงานครับพี่น้อง
เออ เออลูก ลูกหลานมันเว้าบ่เป็นบ่เต็มปานใดก็ให้ขอโทษขออภัยเนาะ
ครับผม
อืมอืม
ครับพี่น้องวันนี้ก็ช่างน้อยก็ดีมาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วครับผมจะได้ข้อเตรียมตัวเข้าไปในในงานนะครับเนาะ งานไลฟ์สดในตะไลฟ์แสงทองฟินแลนด์ครับผม ก็เดี๋ยวกินข้าวออกจากบ้านยายทวดมาเอาของไปลงแล้วครับพี่น้อง เอาของไปลงแล้วยายทวดอวยพรให้ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วปุ๊บทางนั้นก็ไม่กินข้าวพี่น้องนะนี่ กินข้าวก่อนกินข้าวก็สิอาบน้ำเข้าไปครับพี่น้องผัดกะเพราครับพี่น้องผัดกะเพรา นะครับเนาะครับผมทุกท่านเนี่ยขอหน่อยขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ คลิปนี้เอาไว้สำหรับพบกับคลิปหน้าทุกท่านนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ